สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดหนองคายชั้นสอง ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยมีนายณัฐดนัย นามมาลา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย เป็นผู้บริหารสำนักงาน มีบุคลากรทั้งหมดจำนวน สิบสี่ คน ประกอบด้วยข้าราชการ หก คน พนักงานราชการ สี่ คน จ้างเหมาบริการ สี่ คน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองคาย มีภารกิจหลักที่สำคัญ ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านมาตรฐานแรงงาน พัฒนามาตรฐานแรงงานให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้ประกอบกิจการ ตระหนักถึงความรับผิดชอบทางสังคม และเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ใช้แรงงาน ทักษะความรู้ จิตสำนึก และวินัยในการทำงาน และเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบกิจการ สามารถดำเนินการรองรับและพัฒนามาตรฐานแรงงานอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โดยส่งเสริมการพัฒนาความรู้มาตรฐานแรงงานคุ้มครองแรงงาน แรงงานสัมพันธ์ แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน สวัสดิการแรงงานแก่นายจ้าง ลูกจ้าง และบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้อง สอง ด้านคุ้มครองแรงงาน คุ้มครองแรงงานให้เป็นไปตามมาตรฐานแรงงาน เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ ได้รับการคุ้มครองและดูแลอย่างเหมาะสม เป็นธรรม โดยพัฒนาระบบคุ้มครองแรงงาน กำหนดแนวทางมาตรการและวิธีปฏิบัติด้านการคุ้มครองแรงงาน ทั้งในระบบและนอกระบบ ควบคุมและดูแลนายจ้าง ลูกจ้าง ให้ปฏิบัติตามกฎหมาย สาม ด้านความปลอดภัยในการทำงาน ส่งเสริม พัฒนาและกำกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานแรงงาน เพื่อให้มีระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อลดอัตราการประสบอันตรายจากการทำงาน กำหนดและพัฒนามาตรฐานความปลอดภัย ควบคุมดูแลนายจ้างและลูกจ้าง รวมทั้งบุคคล นิติบุคคล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ปฏิบัติตามกฎหมาย ดำเนินการเกี่ยวกับการอนุญาต การขึ้นทะเบียน และกำกับดูแลมาตรฐานให้บริการในด้านความปลอดภัย สี่ ด้านแรงงานสัมพันธ์ ส่งเสริมและพัฒนาระบบแรงงานสัมพันธ์ ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับเศรษฐกิจและสังคม เพื่อป้องกันความขัดแย้ง และสร้างความร่วมมือที่ดีต่อกันระหว่างนายจ้าง ลูกจ้าง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยพัฒนาระบบแรงงานสัมพันธ์ และแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยแรงงานสัมพันธ์ และกฎหมายว่าด้วยแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ กำหนดแนวทางมาตรการ และวิธีปฏิบัติด้านแรงงานสัมพันธ์ และแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ห้า ด้านสวัสดิการแรงงาน ส่งเสริมและพัฒนาการจัดสวัสดิการแรงงานที่ดี และเหมาะสม ตลอดถึงการดูแลเพื่อให้ผู้ใช้แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยกำหนดและพัฒนารูปแบบการจัดสวัสดิการแรงงาน ส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการให้มีการจัดสวัสดิการแรงงาน ดำเนินการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน